ว่าไงทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว Thunderbolts หรืออีกชื่อนึงก็คือ New Avenger ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะยอมรับไหมว่านี่คือ Avenger กลุ่มใหม่ เพราะว่าสภาพแต่ละคนนี่มีคดีกันทั้งนั้นเลย ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่รู้จักตัวละครอื่นเลยนอกจากบักกี้นะฮะ ส่วนตัวที่เหลือคือผมจะรู้จากเนื้อเรื่อง Thunderbolts เลย ส่วนตัวหลังจากดูแล้วผมรู้สึกว่ามันไปไม่สุดเท่าไหร่ฮะคือตอนแรกผมก็หวังแอคชั่นแหละฮะแบบเข้าไปดูแบบอุ้ยกลุ่มแบบพวกคนแบบขี้แพ้อะไรอย่างเงี้ยแบบน่าจะแบบรวมกันสู้แบบ Sentry ยังไงแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ฮะแบบเป็นแบบให้กำลังใจกันเฉย <laughs> แต่ก็ดีนะผมไม่ได้ติดอะไร แต่ผมรู้สึกว่ามันไปไม่สุดเท่าไหร่ คือถ้ามันจะให้แบบเคลียร์ปมตัวละครมันควรจะเคลียร์แบบทุกๆตัวเลยนะฮะแบบที่อยู่ในนั้นนะฮะยกเว้นคนหนึ่งนะฮะมันตายไปแล้วอะ <laughs> แต่คือแบบตัวละครอื่นเราไม่ได้เห็นเลยฮะเราเห็นแค่ตัวเยเลน่าที่แบบผมรู้สึกว่าตัวนั้นเป็นตัวเดียวเลยฮะที่ได้รับการเคลียร์ปมกับบ๊อบใช่ไหมบ๊อบเซนทรีแต่ผมชอบเซนทรีนะฮะเขาดูเป็นคนแบบหลายบุคลิกดีแบบว่าดูเป็นคนจิตใจไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ฮะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่พอช่วงท้ายเรื่องมันเฉลยปมมาแบบผมบอกโอ้โหเชี่ย <laughs> เป็นตัวละครหนึ่งแล้วที่บอกผมรู้สึกว่ามันแบบมีมิติแบบหลายด้านมาก มันจะให้ทั้งความเศร้าแล้วก็ความแบบเย่อหยิ่งบวกกับความแบบขี้กลัวขี้ขลาดด้วยแล้วก็ความน่าสมเพชอะไรแบบโอ้มันหลายอารมณ์ตีเข้าไปในตัวละครนี้เลยฮะมันมีแค่2ตัวนะที่ได้รับการเคลียร์ปมนอกจากนั้นผมไม่เห็นนะฮะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแอคชั่นมันก็จะไปไม่สุดส่วนเรื่องแบบเคลียร์ปมตัวละครแบบเปิดใจอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ไปไม่สุดเหมือนกัน แต่โดยรวมก็ถือว่าดีฮะฉากแอคชั่นค่อนข้างทำมาแบบสนุกเลยนะผมชอบฉากบักกี้มากแบบโหโคตรเท่อะ
Is that Bucky? Oh, it's a Winter Soldier. That guy is so cool.
That's what I talk about!
ส่วนกัปตันอเมริกันปลอมก็โอเคแหละฮะมันก็มีปมเรื่องราวของมันถึงแม้จะโผล่ไม่เยอะก็เถอะเดี๋ยวผมต้องไปดูไอ้ซีรีส์บักกี้กับไอ้ฟอลคอนแล้วก็มี Super Soldier ของรัสเซียฮะซึ่งบอกได้เลยว่ามีปมเหมือนกัน <laughs> แล้วผมก็ลืมตัวนี้ไปเลยว่าตัวนี้มันก็ได้รับการเคลียร์ปมเหมือนกันเพราะเขาเป็นพ่อของเยเลน่าฮะก็เป็นเรื่องของพ่อลูกตามภาษาครอบครัวแบบแตกหักกันเนาะส่วนโกสต์กับบักกี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เฉลยปมมากแต่บักกี้เรารู้อยู่แล้วครับปมเขาแบบโอ้โหหนักหน่วงเหลือเกิน <laughs> แม่งตั้งแต่ Winter Soldier ลากยัง Civil War แต่ผมขัดใจตอนจบนิดหน่อยแบบทำไมมันจบแบบ มิตรภาพแปลกๆ <laughs> คือมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละฮะแต่ผมรู้สึกว่าเออมันน่าจะแบบมีหมัดฮุกที่ดีกว่านี้หน่อยบอกว่า The Void อ่ะเออ The Void กับ Sentry ต้องแบบแย่งร่างหลักกันอ่ะเออมันควรจะแบบเป็นอะไรที่แบบเรื่องใหญ่กว่านี้ แล้วก็แบบ impact กว่านี้ แต่โดยรวมผมก็ถือว่าโอเคเลยฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ ผม enjoy กับการดูแบบแก๊งเหล่านี้หรือว่า Sentry มาเจอกันมากเออแล้วรู้สึกว่าหนังมันไปไวมากเลยนะ ทั้งที่แบบหนังมัน 2 ชั่วโมงกว่าๆเออแต่ผมรู้สึกมันเหมือนผ่านมาแบบชั่วโมงครึ่งหรือว่าแบบ1ชั่วโมงเองเออมันเหมือนไปไวมากเลยเออแล้วก็ end credit ฮะผมชอบมาก <laughs> ชอบอันที่2นะฮะอันแรกเรารู้อยู่แล้วว่ามันคืออันแรกมันก็ฮาดีแหละฮะแต่อันที่2แบบว้าว <laughs> คือเรารู้อยู่แล้วฮะว่า F4 มันจะมีแบบเนื้อเรื่องกับจักรวาลหลักแต่เฮ้ยมึงมาต่อกันเลย <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋งก็โดยรวมถือว่าเป็นหนังที่ดีนะฮะ ถึงแม้ว่าจะแบบไปไม่สุดบ้างหรือว่าแบบบางตัวละครก็ไม่ได้การเคลียร์ปม หรือว่าแบบเอาบักกี้มาเป็นกระสอบทรายมันก็ยังโอเคเลยฮะ มันไม่ได้แย่ขนาดแบบทนดูไม่ได้เลย และหลาย ๆ อย่างในเรื่องก็ดีมากด้วย ผมก็เลยให้ไว้ที่ 8 คะแนนเต็ม 10 แล้วกันฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ควรดูฮะ เพราะมันแบบว่าอย่างแรกก็คือมันปูบทตัวละครของ Sentry ตัวละครที่เปรียบเสมือนซูเปอร์แมนของฝั่งมาเวลฮะ อย่างที่ 2 ก็คือคุณน่าจะรู้แล้วก็คือนี่คืออเวนเจอร์กลุ่มใหม่นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแบบขัดแย้งกับกลุ่มของแซมหรือเปล่า เพราะในเรื่องมันมีบอกว่าแซมก็จะตั้งกลุ่มอเวนเจอร์เหมือนกัน เออแต่อเวนเจอร์ของแซมจะมีใครบ้างวะ <laughs> คือผมรู้แค่ว่าแซมเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ฮะผมรู้แค่นั้นเลย ไอ้หนังภาค4The New Brave ป่ะเออผมว่ายังไม่ได้ดูเลย ก็เลยอยากรู้ว่าเออทีมของแซมจะมีใครมั่ง ก็น่าจะมีแค่นี้แหละฮะ ทั้งหมดทั้งมวล เป็นหนังที่ผมชื่นชอบมากเลยนะ เออ มันกลมกล่อมดีจริงๆอะถึงแม้มันจะไปไม่สุดก็ตาม แบบผมซื้อ skin มาเลยนะเว้ย <laughs> ผมซื้อ skin ใน Marvel Rivals เออแบบมันเท่จริงๆอะเออ โดยเฉพาะบักกี้แบบฉากรถนี่ติดตาถึงใจฮะ แต่ถ้ามีบทกว่านี้จะดีกว่านี้ฮะ